อาจจะดีก็ได้ ทีนี้ก็ต้องเข้ามาถึงว่านี่คือคอนเสิร์ตแรกที่เราจะจัดนะครับซึ่งยังจะมีซีรีส์ต่อไป 2 3 4 5 วันนี้เนี่ยไอ้คอนแรกเนี่ยตัดไปแล้วก็เลยต้อง
เข้าใจ อ่าฮะ ต่อไป
skip จากกุมภามาเป็น 1 พฤษภานี้เป็นคอนแรกแทน
อ่าฮะอ่า
ก็เหลือ 5 ไม่ต้องแล้วไม่อธิบายว่า
สรุป
5 มีอะไรบ้างนะครับ ก็แค่บอกให้รู้
สรุปแล้วก็คือว่าในคอนเซ็ปต์ของเพลงที่จะเล่นในคอนเสิร์ตวันที่1พฤษภาคม Soundtrack SONDTHEQUE เนี่ย
ครับผม
แบ่งครึ่งกันเลยทั้งสองซีก
ก็อาจจะ Soundtrack จะหนักกว่าหน่อยพี่เพลงสนุกสนานเยอะเอาความสนุกเข้าว่า
อ๋อเอาความสนุกเอาความสนุกครับ ครับ โอเค
ครับ แล้วก็ต้องขอบอกก่อนอีกนิดนึงอันนี้ออกตัวนะครับ
ได้
เดี๋ยวจะเชิญพี่ขึ้นมาด้วย คือไอการที่ผมบอกว่าเฮ้ยงั้นก็จัดเองซะเลยเนี่ยไม่ได้แปลว่าเรามีตังค์นะครับ
อืม
คือเราก็พยายามหา partner เพราะในช่วงโควิดเนี่ยทุกคนก็มีความรู้สึกเหมือนว่าจริง ๆ แล้วมันหยุดนิ่งไปหมดอะอยากจะขับเคลื่อนอะไรให้มันเกิด
อืมอืม
เลยมาคุยกับพี่ตุ๊กครับ
อ่า
เจ้าของ M Theater นี่แหละครับ ผู้บริหาร
พี่ตุ๊กครับ
<laughs>
ครับ
นี่ครับผมขอเสียงปรบมือให้ด้วย อยากจะบอกว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีของเราอีกท่านหนึ่งที่พอมาคุยแล้วพี่ตุ๊กบอกว่าเอาเลยเรื่องสตุ้งสตังค์ ไม่ต้องคุย
จ่ายมาให้เต็ม
<laughs> ใช่ ได้ แม่พี่มาอยู่ของผม <laughs> มาทำตลกกันดีกว่า พี่ตุ๊กบอกว่าเข้าใจเพราะว่าจะจัดเนี่ยยังไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นอย่างไร feedback จะเป็นยังไงเข้าใจนะ
อืม อืม
แต่พี่ก็อยากให้มัน มีการทำอะไรบ้างจะได้มีชีวิตชีวา มีความเคลื่อนไหว
เข้าใจครับ
พี่ตุ๊กบอกตามสบายเลยชมพู เดี๋ยวถ้าจัดแล้ว ยังไงค่อยว่ากัน นะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องสถานที่
อืม
พี่ตุ๊กช่วยเต็มที่ นั่นคือทำให้เราเบาใจไปเรื่องหนึ่งเรื่องเครื่องก็ได้พี่ยุทธมาช่วยอีกนะฮะก็ได้ราคา คือเรียกว่าเราได้ราคา
ตัวเด็ก
ตั๋วเด็ก ในขณะเดียวกันเราก็ขายตั๋วเด็กด้วยเหมือนกัน
อ๋อ
เพราะราคาบัตรเราเนี่ยไม่แพงนะพี่
อ๋อ
ถูกไหมฮะวันนี้เวลาเราพูดถึงคอนเสิร์ตเราจะเห็น
อ่าฮะอ่าฮะ
2,000 2,500 3,000 อะไรขึ้นไป
ครับ
up ของเรา 1,500 บาทกับ 2,000 บาทเท่านั้น
โอเค ได้เลย
นั่งสบายด้วยนะพี่
ครับ
ไม่ต้องเบียดกัน
เพราะว่านั่งสองเว้นสอง
สองเว้นสอง
อยากจะเอากระเป๋ามาก็วางได้เลยนะฮะ ไม่ต้องไปกลัว วางได้เลย นั่นแหละครับพี่ นั่นคือ
โอเค
ภาพใหญ่แล้วก็ภาพ ย่อยลงมาที่คอนเสิร์ต Soundtrack SONDTHEQUE ในวันที่ 1 พฤษภาคมนี้ คอนเซ็ปต์มันก็คือว่าเราจะเล่นเพลงเพราะๆในยุคนั้น ทั้งเพลงที่เป็น Soundtrack ของภาพยนตร์ที่โด่งดังมากมาย ทุสซี่
อ่า
รู้จักแน่นอน
ครับ
ลาบูม
ระบูมนี่เพราะมาก
ลาบูม 1 2 นี่เลยครับโซฟี่มาโซนี่แบบโอ้โห
ใช่ใช่ใช่
ผมว่า
ฮะฮะ
ไม่มีใครไม่รู้จัก
ถูกต้อง
มีอีก Flash Dance
Flash Dance นี่ก็เป็นซาวด์แทร็กเพลงเต้นรำในยุค
ครับ ครับ อะไรอีกนะพี่
80 เหมือนกัน
มี Notting Hill
Notting Hill นี่ชีใช่ไหมฮะ
Notting Hill
ชีครับ
ครับ
อ่าอ่า
ชีเลย
ชีฮะ
ไม่ใช่พระ
ไม่ใช่พระครับพี่ แหมพี่ก็
นิดนึงแหละนิดนึง
อุตส่าห์ส่งมาผมก็รับไม่ทัน <laughs> ครับผม
ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคนี่คือที่มาตั้งแต่การ
ครับ
recruit นักดนตรีทั้งหมดคือ ทุกคนมีใจอยากอยู่แล้วล่ะแต่มันเป็นการจุดประกายกันของ3คนนี้โอเคแล้วก็รวบรวมเข้ามา
ต้องขอบคุณโควิดที่ทำให้มันเกิดขึ้น
ถูกต้องว่างว่างว่างมาก แล้วก็มันก็เป็น pattern อย่างนี้อยู่แล้วนะครับพอมารวมกันเสร็จก็ต้องซ้อมซ้อมเสร็จก็ต้องเล่น เล่นเสร็จจะเล่นอยู่ในร้านอย่างเดียวเพราะฉะนั้นมันก็ควรจะแบบนี้คือในวงกว้างแล้วเปิดตัวบอกผู้คนทั้งหลายให้รู้เลยว่าบิลบอร์ดคือใครและเขาจะมาเสนออะไรอะไรเงี้ยหนึ่ง